Good morning ชิโลนะคะ อาชีพของชิโลปัจจุบันเหรอคะ เป็นเลขาผู้บริหารระดับสูง เป็นรองผู้อำนวยการสำนักอธิการบดี ควบคุมดูแลงานสารบัญกลาง และเป็นอาจารย์สอนหนังสือในคณะบริหารธุรกิจ ความประทับใจในผลิตภัณฑ์ของยังลิฟวิ่งเหรอคะ มีมากมายเหลือเกิน แต่ขอยกมาสักสามข้อนะคะ ข้อแรก เป็นสินค้าที่ปลอดสารพิษ เรียกได้ว่า Seed to Seal นะคะ ซึ่งมีเป็นสินค้าที่มีประสิทธิภาพสูง และสิ่งที่สำคัญไม่มีสารตกค้าง ใช้ไปแล้วนะคะ ไม่มีสารตกค้างภายในร่างกายเลยนะคะ ข้อที่สอง ข้อนี้ชื่นชอบมาก เข้าสู่เซลล์สมองภายในระยะเวลาอันสั้นคือ ยี่สิบสอง วินาที ข้อที่สาม เป็นสินค้าระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ เป็นน้ำมันหอมระเหยที่ทรงพลัง และทรงความมหัศจรรย์อยู่ในทุกขวดเลยนะคะ การได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวยังลิฟวิ่ง ถือได้ว่าเข้ามาอยู่ในครอบครัวระดับโลกเลยทีเดียวค่ะ และได้ร่วมทำธุรกิจกับคนระดับโลก และได้ใช้สินค้าระดับโลกอีกเช่นเดียวกัน รักชิโล กดใจ คอมเมนต์ รีโพสต์ และแชร์ให้ชิโลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ